อันนี้มา มา นี่มา มา เข้าที่นอน เข้าที่นอน เอ้ย เข้าที่นอน เอา อึบ ได้ที่นอนแล้ว ที่นอนหนู หนูนอนตรงนี้ประจำ ปลายเตียง หนูแข็งแรงแล้ว หนูเริ่มดื้อแล้ว แต่เสียงหนูยังไม่มา